ว่าไป ไอ้กอง เล่นไม่เป็น ในกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใหญ่ ไอ้กอง ขอโทษ ครับ เดี๋ยวขอให้ตื่น ไม่ได้ไม่ พูดว่า นี่ อย่าร้อนตัว ไม่ครับ ไม่ครับ อย่าร้อนตัว ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ จุย อะไร อืม เพลงนี้ตั้งแต่ป.1 อนุ มันเป็นตัวโกหก ลานนาคมิน ไม่ใช่ ตายออรไทย ไม่เอาครับ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน เมื่อวาน ได้เก็บ อ่ะ ได้แล้ว
อ่ะได้ละ บะหมี่แห้ง
เจ๊ครับเมื่อกี้ผมสั่งบะหมี่น้ำนะครับ
ก็ได้ยินว่าแห้งอ่ะ บะหมี่เหมือนกันกินไปเถอะ
แต่วันนี้ผมจะกินน้ำอะเจ๊ก็ผมสั่งน้ำ
ก็เจ๊ทำแห้งมาให้แล้วคุณก็กินแห้งก็ได้คุณจะเรื่องมากอะไร ฮะ
คะ
บะหมี่เหมือนกันไหมอ่ะ
วันนี้เจ๊เป็นอะไรอ่ะทำไมพูดไม่ดีเลยอ่ะ
เคนบอกเล็ก
เป็นอย่างเงี้ยแหละจะกินไม่กิน โอ้
ไม่กินแล้ว
โอ้ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เออไม่ขายก็ไม่ต้องขาย
เรื่องมาก ลูกค้าเรื่องมากไม่กินก็อย่ากิน
วัน ไม่เอา
รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้แล้วค่ะ
เก่ง
ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวได้ผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ โอ้ยลืมไปขอน้ำซุปด้วย
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยจำไม่ได้
นี่ ตะโกนใส่หน้าลูกค้าโวยวายโวยวายแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน จะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
บอกกินแล้ว บ่ต้องกิน
ไม่ต้องกิน
ฮันแน่ อยากพูดหรือว่าสุไปเฮ็ดหยังกดไว้เลย subscribe ไหลลุลุๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสามีแฮงสิมีหยังให้เจ้าเบิ่งรับรองบ่ได้ผิดหวังดอกแม่นบ่
ไม่เอา
แม่นเว้าอีกกระเทือกอีก บอกให้เลย ถ้าอยาก
ว่าไป
เนี่ย
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผม ให้กดซับคา
ฮะ
ซับขิง
ว้า
ซับตะไคร้
ว้า
เออถึงแล้ว มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิงมีตาให้เบิงมองไหลเรื่อยๆนี่ไหลไม่พูดแล้วนี่
ไป
พวกก็ขี่ดิ
เออทำนั่นละ
เออ
อย่าบอกหลายเทื่อ
อย่าเอาหลายเรือ
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิงกับเบิง
กูต้อง
แล้วก็
จะให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องว่ากันเทื่อเดียว
แม่น เออคอยบอกหลายคลิปเจ้าต้องเบิงใน
พอแล้ว